สรุปลาว รวมเซียนนะคะชุดคัดเน้นๆนะคะวันศุกร์นะคะ งวดวันที่สิบแปดนะคะที่ผ่านมานะคะแอดมินก็เจาะให้ไปที่เจ็ดสาม เขาสองงวดติดนะคะงวดสิบหกก็เขาเก้าสองสี่แปดนะคะงวดนี้ก็เข้า ในตารางสามตัวนะคะวิ่งสอง นะคะสูตรเลขวิ่งงวดนี้นะคะ ที่มาชนกันนะคะศูนย์นะคะศูนย์ศูนย์ ศูนย์เส้นเป๋ศูนย์เส้นใบนะคะ นะคะแนวทางเด่นวิ่งนะคะงวดนี้นะคะ ของเซียนก่อนนะคะของของเซียนเปโอ้ยเซียนใบนะคะมีศูนย์นะคะ ศูนย์ติดศูนย์ศูนย์นะคะ แล้วก็ของแอดมินนะคะชุด สูตรหวยลาวนะคะสูตร เลขกำลังวันนะคะเลขดาววันนี้ขยับนะคะห้าห้าเขามาแทนนะคะ ก็จะเพิ่มไปที่เลขห้าหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นเด่น ศูนย์นะคะ ของเส้นเปนะคะก็เด่นศูนย์กับสามนะคะศูนย์กับสามงวดนี้มาชนกันนะคะเด่นศูนย์กับเด่นสาม เส้นเปของพ่อเฮงนะคะของพ่อเฮง เด่นเก้ากับเด่นเจ็ดนะคะ ครับ อ่าเลข เด่นศูนย์นะคะลองที่เลขสาม อ่าสามตัวนะคะจะมีตัวไหนมาแทรกนะคะ ห้าก่อนนะคะ ห้ามานะคะ ห้าสี่นะคะ บวกหนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้านะคะ เด่นศูนย์นะคะรองสาม อุ้ยสาม โอ้ยเขียนศูนย์อีกแล้ว อ่านะคะก็ ว่ามันหลุดบ่ สามสี่นะคะ สามหนึ่งนะคะ นะคะจับสามตัวนะคะแปดแปดใส่เลยนะคะ อันนี้ชุดนี้ก็คือ เด่น สี่ก็มีสี่แปดนะคะแล้วก็สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะคะสามสี่ ห้าแปดสี่แปด อ่าเด่นสุดๆนะคะเด่นสุดๆนะคะ อ่าแล้วก็สามหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะคะที่มาชนกันนะคะ ส่วนเลขวิ่งนะคะชุดสามตัวเลยนะคะสามตัวงวดนี้นะคะก็จะมี สามตัวบนนะคะชุดสามตัวนะคะ ห้าศูนย์สาม นะคะนี่ชุดสามตัวนะคะวิ่งนะคะวิ่งลูดนะคะวิ่ง วิ่งศูนย์ นะคะ ก็มีศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งนะคะที่คัดออกมานะคะ วิ่งศูนย์นะคะรูดศูนย์นะคะ นะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบนะคะแนวทางสรุปหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่ยี่สิบนะคะ ก็ตามนะคะ งวดนี้นะคะสามสี่สี่สามแอดมิน สี่สามสามสี่แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะที่เป็นเด่นสุดๆนะคะ หนึ่งสองสามสี่นะคะ นะคะทิ้งท้ายก็ขอให้เฮงนะคะขอให้ปังๆนะคะต่องวดนะคะ ศูนย์หนึ่งสามสี่นะคะห้าแปดสี่แปด